สวัสดี ฉันคือตัวแทนจากช่อง RG เองนามว่าชาลูมี่ อยากจะฝากทุกคนว่าช่วยรักษาสุขภาพ ถึงตอนนี้กูจะป่วยยังไม่หายเลยก็เหอะอีดอกทองเอ้ย ส่วนถ้าถามว่าทำไมถึงมาทำช่องนี้ล่ะก็ เพราะว่าช่องกลับไม่มีคนดูเลยค่ะ คนดูหายเกลี้ยงหมดเลยค่ะ ไม่มีอะไรทำแล้วค่ะ อย่างไรก็ตามช่องของเรามีวาไรตี้ที่หลากหลายมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเกมบอกเล่าชีวิตประจำวัน สปอยอนิเมะรวมถึงพูดเกี่ยวกับอนิเมะต่างๆ อยู่ที่ช่องนี้ครบในช่องเดียว โดยไม่ต้องไปหาช่องอื่นเลย สุดยอดจริงๆ จะว่าไปฉันก็มีเงินเดือนด้วยนะ เพราะว่าเจ้าของช่องให้ฉันมาทำแทนยังไงล่ะ ว่าแต่ เงินเดือนของฉันเนี่ย เมื่อไหร่จะได้วะ